สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saifuddin Channel ครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะออกมาให้กำลังใจกับ ใครก็ตามนะครับที่ ยืนเคียงข้างความยุติธรรมนะครับ หรือว่า ยืนเคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจกับ ฝั่งของแม่ผู้สูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่าจะเป็น YouTube ช่องไหนก็แล้วแต่นะครับนะประเด็นหนึ่งที่ ผมอยากจะออกมาพูดในวันนี้ก็คือว่า โดยส่วนตัวผมนะครับนะผมคิดว่า เราคงต้องกลับมาทบทวนบทบาทของตัวเองนะครับนะว่าการที่เราออกมาอยู่ในจุดนี้เนี่ย เริ่มแรก เราคิดยังไง นะครับ แล้วก็วันนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับผมคิดว่าเราควรที่จะโฟกัสให้ถูกจุดนะครับหมายถึงเหตุผลที่ ทุกวันนี้ก็ยังคงติดตามคดีน้องอยู่นะครับเพราะอะไร โดยส่วนตัวก็เราต้องการรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราต้องการรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีคนทำน้องเนี่ยใครเป็นคนทำ อันนี้คือ วัตถุประสงค์แรกที่ติดตามข่าว นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นยิบย่อยที่มันเกิดขึ้น นะที่มันเกิดขึ้นประเด็นต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นดราม่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ นะบางส่วนไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้อง ช่อง Saifuddin Channel เนี่ยก็ประกาศมาโดยตลอดนะครับว่าขอให้กำลังใจกับ ใครก็ตามแต่ ที่ออกมาพูดออกมาเป็นปากเป็นเสียง นะหรือว่าทำให้เกิดประโยชน์กับคดีน้องเนี่ย ผมก็ขอให้กำลังใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้กำลังใจกับ ครอบครัวผู้สูญเสีย ให้กำลังใจกับครอบครัวถึงบ้านสามหลัง นะครับนะทั้งหมดเลยทั้งครอบครัวนะทุกครอบครัวในบ้านสามหลังที่สำคัญ ที่สุดก็คือว่าการที่เราออกมา ยืนอยู่ตรงนี้ นะครับเราออกมาด้วยใจเราออกมาด้วยความที่เราอยากจะให้กำลังใจกับฝั่งผู้สูญเสียแล้วก็ฝั่งเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ที่ทำงานนะหรือว่าทุกคนทุกฝ่าย ที่พยายามคลี่คลายคดีนี้ ช่อง Saifuddin Channel เนี่ยไม่มีศักยภาพพอที่จะไป ทวงหาความยุติธรรม แต่ช่อง Saifuddin Channel ขออยู่ในจุดไหนครับ ขออยู่ในจุด ของการให้กำลังใจ นะครับนะให้กำลังใจกับผู้สูญเสียให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ เพราะนั้นเรื่องราว ต่างๆที่มีดราม่าขึ้น ของแต่ละช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ เราเคยได้ยินว่ามีบางช่องนะที่ออกมาแสดงจุดยืนนะครับ ว่าอยู่ฝั่งความถูกต้องหรือว่าให้กำลังใจกับฝั่งผู้สูญเสีย ในขณะเดียวกัน การนำเสนอคอนเทนต์หรือการทำช่อง ก็มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับคำว่าผลประโยชน์เนี่ยมันมีหลายด้านในด้านดีก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ แต่ถ้าเกิดว่าในด้านที่ไม่ดีเอาเรื่องราวหรือว่าเอาเรื่องราวของคดีมาหาผลประโยชน์ โดยการที่ไปฉ้อโกง หรือไปหลอกลวง หรือไปเรียกร้องความน่าสงสาร ความน่าเห็นใจ ซึ่งเราเห็นอยู่นะครับเราก็เห็นอยู่ว่ามันก็มีหลายช่องที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะบอกตามตรงว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไปมองอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าเป็นขอทานออนไลน์ออกมาทำคอนเทนต์หลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์นะแล้วในช่วงหลังเราก็มีกระแสอีกเช่นเคยว่าฝั่งของทวงหายุติธรรมให้กับน้องเนี่ยก็มีช่องแบบนี้อยู่เหมือนกันประปรายนะครับ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมเองนะผมก็ไม่มีข้อมูลชัดเจนอะไรนะพูดตามกระแสที่ได้ยินมา โดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ยประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีประเด็นเหล่านี้เนี่ยบ่อยนะครับ บ่อยมากนะครับว่ามีช่อง YouTube หรือว่าเปิดช่อง YouTube แล้วก็มาอ้างอิง ว่าอยู่กับฝั่งผู้สูญเสีย อันที่จริงก็หลังบ้านหรือว่าหลังไมค์เนี่ยก็ไปมุดแชทนะไปติดต่อคนนู้นคนนี้ที่เห็นว่าถ้าเกิดว่ามีเหยื่อนะมีผู้ใจดีนะครับนะมีผู้ใจดีมีผู้ใจบุญนะครับต้องการสนับสนุนช่องหรือว่าต้องการให้กำลังใจกับช่องนะผู้ใจบุญเขามีกำลังทรัพย์พอที่จะโอนก็ไปโน้มน้าวแล้วก็ไปสร้างความน่าสงสารนะให้ผู้ใจบุญซึ่งเขาเป็นคนใจบุญจริงแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามนะครับนะมีความเห็นอกเห็นใจในเมื่อเห็นว่าช่องช่องหนึ่งเนี่ย ออกมาประกาศจุดยืนว่าอยู่ฝั่งความถูกต้องหรือว่ามาทวงความยุติธรรมให้กับน้องช่องนั้นขาดเหลืออะไร เขายินดีที่จะช่วย อะไรก็ตามที่เขาช่วยได้ แต่ว่าเขาก็ช่วยด้วยใจเขาจะช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเนาะ เพราะว่าเขามีกำลังทรัพย์หรือว่ามีกำลังพอที่จะช่วยได้เขาก็เลยช่วย โดยที่ เขาไม่ได้คำนึงถึงว่า ช่องนั้นหรือว่าคนคนนั้นเนี่ย จะเป็นคนหลอกลวงหรือจะเป็นมิจฉาชีพหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ นะครับนะ สรุปง่ายๆก็คือว่า ไปหลอก นะไปหลอกคนที่ ใจบุญให้โอนเงินโอนตังนั่นก็คือผลประโยชน์แอบแฝงถ้าดูภาพลักษณ์แล้วบางช่องเนี่ย ที่ออกมาทำแบบนี้เนี่ยแต่ก่อน ก็ไปว่าคนนู้นคนนี้ นะไปว่าช่องนู้นช่องนี้นะครับนะว่าหาผลประโยชน์หรือว่าขอทานออนไลน์ในขณะเดียวกันวันเวลามาผ่านมานะผ่านมาปีเศษหรือเกือบ2 ปีเนี่ย ตัวตนของเขาเอง นะเขาก็แสดงให้โลกได้รู้นะครับนะว่าเขาเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเขาเองก็เข้ามาหาผลประโยชน์เช่นกัน ผลประโยชน์เนี่ยมันมีหลายด้านในด้านดีก็ว่าไป ถ้าคุณมีผลประโยชน์เกี่ยวกับยอดวิวยอดแชร์ ของการนำเสนอคอนเทนต์ ที่ ถูกต้องหรือว่า เสนอคอนเทนต์ที่มีข้อมูลที่เป็นจริงแล้วคุณมียอดวิวสูงนะ แล้วก็มีรายได้ มีรายได้จำนวนมากในแต่ละเดือนอันนี้ก็แสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลประโยชน์แอบแฝง นะที่เต็มไปด้วยคำหลอกลวงว่าในเมื่อเห็นว่ามีเหยื่อผู้ใจบุญ นะ สามารถช่วยได้คุณก็เอาความจริงใจของคนอื่นมาเล่นคุณก็เอาความรู้สึกดีของคนอื่นที่มีต่อคุณ มาเล่น เล่นเพื่ออะไร เล่นเพื่อสร้างผลประโยชน์ตัวเองโดยเอาคดีน้อง นะครับหรือว่าเอาคำว่าอยู่ฝั่งผู้สูญเสีย มาหาผลประโยชน์ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณออกมาหาผลประโยชน์โดยการแอบอ้าง ว่าอยู่ฝั่งผู้สูญเสีย หรือว่าออกมาหาผลประโยชน์แอบแฝง ด้วยการแอบอ้างว่ามาหาทวงความยุติธรรมให้กับน้อง ทั้งๆที่คุณรู้ตัวเองว่าคุณเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆนะครับ อย่างนี้ผมว่า คุณกำลังหลอกตัวเอง แล้วก็หลอก FC ที่ให้ความไว้วางใจหลอก FC ที่เขาเห็นว่าคุณ นะครับ เป็นคนดี นะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับนะไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่า ขอพูดไว้ นะครับถ้าเกิดว่ามันมีจริงนะครับถ้าสมมุติว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันมีจริงนะพฤติกรรมเหล่านี้มันก็เข้าข่ายพฤติกรรมเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรม มิจฉาชีพหรือว่า18มงกุฎซึ่ง คุณเองก็เคยพูดถึงคนอื่นว่าคนอื่นเป็นมิจฉาชีพคนอื่นเป็นขอทานออนไลน์คนอื่นเป็น18มงกุฎ ที่มาอาศัยแล้วก็มาเกาะกระแสในคดีนี้เพื่อหาผลประโยชน์ นะถ้าคุณไม่มีจุดยืนตั้งแต่แรก นะทางที่ดีก็คือ หยุดเถอะครับเนาะหยุดเถอะเพราะว่าสังคมนี้ต้องการ ความจริงอีกหลายๆคนต้องการกำลังใจอีกหลายๆคนต้องการ ได้รับต้องการโอกาสต้องการได้รับความช่วยเหลือจากคน ใจบุญ นะครับอย่าให้คนใจบุญต่างๆเนี่ย นะที่เคยช่วยเหลือคุณ อย่าทำให้เขา เสียความรู้สึก กับคุณแล้ว ทำให้การช่วยเหลือต่อคนอื่น เขาอาจจะติดภาพลบ นะกับคุณแล้ว ทำให้หมดกำลังใจที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น ถือว่าคุณก็กำลัง สร้างบาปนะครับคุณกำลังสร้างบาป ถ้าคุณไม่มีจุดยืนที่จะมา ทวงความยุติธรรมให้กับน้องจริงๆ ผลประโยชน์ที่ได้มาตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย หรือว่าปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า คุณได้มากพอแล้ว แล้วทุกวันนี้เรื่องต่างๆมันก็เริ่มเปิดเผย มีหลายคนที่ ไม่รู้ว่าตัวตนของคุณเป็นแบบไหนทุกวันนี้ก็เริ่มมีคนออกมาแฉนะครับ เพราะนั้นทางที่ดี นะ ก็ คิดว่าควรจะหยุดได้แล้วเพื่อให้สังคมนี้น่าอยู่ เพื่อให้สังคมนี้ ได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับเนาะ เพราะว่าฝั่งที่ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ฝั่งที่ให้กำลังใจกับผู้สูญเสีย นะ FC ทั้งหลายที่เข้ามาให้กำลังใจจำนวนพันจำนวนหมื่นเนี่ย รวมๆของทุกช่องเนี่ย เขาก็ต้องการให้กำลังใจกับช่องแต่ละช่องด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะเขาเห็นว่า ช่องนั้นออกมา เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับน้องหรือไม่ก็ออกมาเพื่อให้กำลังใจกับ ฝั่งของผู้สูญเสีย เพราะนั้นนะครับนะ โฟกัสให้ถูกจุด นะครับ โฟกัสให้ถูกจุด แล้วจุดที่คุณโฟกัส ถ้ามัน ไม่สร้างประโยชน์ให้กับ กลุ่มของคนที่ให้กำลังใจกับฝั่งผู้สูญเสีย นะคุณก็ถอยแล้วก็ออก เอาสิ่งที่คุณโฟกัสไปโฟกัสในจุดอื่น นะ ดีกว่านะครับ นี่คือ ความรู้สึกของช่อง Saifuddin Channel ที่จะออกมาพูดในวันนี้นะครับ ขอความร่วมมือนะจาก คนที่ออกมา แสวงหาผลประโยชน์ โดยการอ้างชื่อ ของฝั่งผู้สูญเสียหรือว่าอ้างชื่อ อ้างคอนเทนต์ หาความยุติธรรมให้กับน้องนะครับ นะเพราะว่า ฝั่งผู้สูญเสียเขาสูญเสียมากแล้วสูญเสียมากพอแล้วนะครับ นะ ส่วนเรื่องราวเรื่องคดีต่างๆนะครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของขบวนการยุติธรรมไปซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ สำหรับขบวนการยุติธรรม ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็ดำเนินไป ตามขบวนการโฟกัสให้ถูกจุด แล้วก็ปล่อยให้มันหยุดอยู่ที่ความยุติธรรม นะ หยุดแล้วก็เลิกมีพฤติกรรม ที่หวังผลประโยชน์ นะครับ เข้ามาเกาะกระแสแล้วก็หวังผลประโยชน์ จากคดีนี้นะครับนะ ย้ำนะครับผลประโยชน์ก็มี2ด้าน ด้านที่1คุณทำคอนเทนต์ที่ถูกต้อง นะทำคอนเทนต์ที่ถูกต้องFC รักคุณชอบคุณ ก็คุณก็มียอดวิว คุณก็มีรายได้ จากการทำ YouTube ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพอันนี้ถูกต้องไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่ผมหมายถึงว่าให้เลิกก็คือว่า เลิก ทำพฤติกรรมที่มันส่อว่าคุณกำลังบอกชาวโลกว่าคุณมีอุปนิสัยของการเป็นมิจฉาชีพ โดยการอ้างคดีน้องนะครับ อ้าวโอเคนะครับนะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด นะครับนะขอย้ำไม่ได้ออกมาสอนใคร ไม่ได้บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพูด มันเป็นใคร นะ มันจะมีจริงหรือไม่มีจริงอันนี้พวกเราก็ไปวิเคราะห์แล้วก็ใช้วิจารณญาณ อีกครั้งหนึ่งนะครับนะจากคอนเทนต์ ของผมในวันนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็อยากจะพูดแค่นี้นะครับคำว่า โฟกัสให้ถูกจุด แล้วหยุดที่ความยุติธรรม นะครับ นะถ้าคุณกำลัง หันกล้องของคุณ ไปยังจุดอื่นที่ไม่ใช่จุดของ ให้กำลังใจกับฝั่งผู้สูญเสีย ก็ขอให้เลิกพฤติกรรม ถ้าคุณจะหลอกลวงนะหรือว่าจะมีอุปนิสัยเป็นมิจฉาชีพ คุณก็อย่าเอาชื่อน้องอย่าเอาชื่อของฝั่งผู้สูญเสียไปหากิน ก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ